สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พิธีเปิดทางเกิดเหตุแปลกๆ เพื่อนบ้านเล่านิสัยนิ่มหลังสารภาพ อาจารย์เจทำพิธีเปิดทางเกิดเรื่องแปลก ผิดคาด เพื่อนบ้านเล่านิสัยนิ่ม แม่น้องต่อ หลังสารภาพทิ้งลูกลงแม่น้ำ อาจารย์เจทำพิธีเปิดทางเกิดเหตุการณ์แปลกๆ หลังจากที่นิ่ม แม่น้องต่อ เด็กน้อยวัยแปดเดือน ออกมายอมรับสารภาพด้วยการให้การเบื้องต้นว่า น้องต่อตื่นงอแงตอนตีสามเพราะมีไข้ อุ้มให้นม แต่ก็ร้องไม่หยุด จึงอุ้มเขย่าไปมา จนน้องต่อหล่นหัวกระแทกพื้น จากนั้นก็หลับไป แม่เข้าใจว่าลูกหลับ จนตีห้าชงนมอีกรอบ พบว่าลูกนอนเสียชีวิต ไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิดและกลัวติดคุก ไม่มีคนดูแลพ่อตาบอด แม่พิการติดเตียง จึงเก็บความลับมาตลอด และไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดัง และมีคนเยอะ ไม่มีใครปรึกษา ตำรวจที่สอบก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่าง ทำให้ไม่กล้าพูด เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดที่คุ้งน้ำใกล้บ้านของน้องต่อ ในพื้นที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม อาจารย์เจจักรินทร์ รังสิมันธนากร พร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่ ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง ผลไม้ และของไหว้ มาทำพิธีเปิดทาง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้เจ้าหน้าที่ ที่จะนำรถแบ็คโฮมาขุดร่องน้ำและเคลียร์ผักตบชวา เศษขยะออกจากพื้นที่ เพื่อที่จะได้ค้นหาร่างน้องต่อเจอ บริเวณคุ้งน้ำที่จุดนิ่มอ้างว่านำน้องต่อมาทิ้งบริเวณนี้ อาจารย์เจระบุว่าไม่อยากจะพูดว่าจะเจอหรือไม่เจอ แต่อยากจะพาน้องกลับบ้านมากกว่า โดยในวันนี้ได้ทำการพิธีเปิดดวงวิญญาณ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำร่างของน้องขึ้นมา หลังจากนั้นอาจารย์เจได้จุดธูปทั้งหมดสี่ดอก แต่ปรากฏว่าทุกครั้งสี่ดอกติดแล้ว แต่ดับในเวลาต่อมา และพยายามจุดถึงสี่ครั้ง แต่ก็ไม่ติด จึงคิดว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เปิดทาง คาดว่าน้องต่อจะอยากให้คนที่ค้นหามาทำพิธีเปิดทาง เป็นคนที่ผูกพันและเลี้ยงดูเขามามากกว่า ตอนนี้จึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับนางสาวนิ่มว่าจะสามารถจุดธูปแล้วอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถพบร่างของลูกชายได้หรือไม่ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าที่ผ่านมานิ่มเป็นคนเลี้ยงลูกดีมาก จะเห็นว่าสองแม่ลูกตัวติดกันตลอด แล้วน้องต่อก็เป็นเด็กที่สดใสร่าเริง จนกระทั่งอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน ก็เริ่มป่วย เริ่มมีกากเกลื้อนขึ้นบริเวณผิวหนังทั้งตัว แล้วทำให้น้องไม่สบายตัว มีไข้ ก็เลยกลายเป็นเด็กที่ซึม แววตาเศร้า อย่างไรก็ตาม นางจำเนียน แม่ของนายพุทธ ได้เปิดใจหลังจากที่นิ่มรับสารภาพ ทิ้งน้องต่อลงแม่น้ำ โดยระบุว่าถ้าเกิดนิ่มทำกับลูกตัวเองแบบนั้น ตนเองก็เสียใจ และยังไม่ได้คุยกับนิ่มโดยตรง อยากได้ยินจากปากนิ่มเอง ส่วนตัวยังไม่เชื่อทั้งหมด อยากขอคุยก่อน เนื่องจากครั้งแรก นิ่มอ้างว่ามีคนอุ้มน้องต่อไป แต่ล่าสุดนิ่มรับสารภาพว่าเป็นคนโยนลูกตัวเองทิ้งลงแม่น้ำ ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ